สวัสดีครับบรินี้ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้มาเจอกันช่วงบ่ายครับผม วันนี้ก็บรินี้ได้ส่งของให้สำหรับท่านที่สั่งฮอร์โมนเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
จ้า
แล้วก็ฝนตกหนักมากเมื่อกี้นะบรินี้ถามสลามว่าวันนี้อยากไปไหนสลามบอกว่าอยากไปที่ไหนก็ได้ที่ยังไม่เคยไป
จ้า
ไม่เคยไปภายในปีนี้นะ
แมน
ปีที่แล้วมาแล้วนะครับ ตอนนี้บรินี้อยู่ที่อำเภอนาแกนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยก้านเหลืองนี่ครับผม
โอ้
เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก ขับรถท่ามกลางสายฝนมาเลย
แมน
ทีแรกกับฝนจะหยุดไหมเนาะฝนจะหยุดไหมเนาะถ้าฝนหยุดปุ๊บ มีหมอกแน่นอนนะครับ ก็เลยขับรถตรงมาที่อำเภอนาแก นี่ครับผมบรรยากาศหลังฝนตก
ว้า
โอ้โห
ว
สวยมากนะครับ
สวยแฮงอีหลีตอนนี้สาวตาดำก็ยังไปสายบ่ได้เพราะว่าเมื่อกี้นี่นะบ่าวรันนี่ลงตกปลา
<laughs> เมื่อกี้บอลนี่เห็นปลากระสูบขึ้นเต็มเลยนะครับ แล้วก็เจอคุณลุง เอฟ ซี คนหนึ่ง
จ้ะ
คุยกับแกตั้งนานนะครับ แล้วก็มีคุณยายคนหนึ่งยกยอ แต่ตอนนี้แกขยับไปยกอยู่พูนนะครับ
โอ
ปลาขึ้นเยอะมากเมื่อกี้นะ
้ แมน
บอลนี่โยนจนเจ็บแขน ปลาบอกกินเหยื่อนะครับ โอ้โห ถ้ารู้แบบนี้เอายอมายกแล้วล่ะนะครับ โอ้โห บรรยากาศเด้อนะครับ
ป๊าด
เคยมาแต่ตอนเอ่อมันแดด มาตอนนี้โอ้โห เมฆหมอกสวยมากนะครับ ในกล้องภูเขาอาจจะต่ำนะ แต่ว่าดูในตาสูงมาก
แมน
สวยมากด้วยนะครับ
โอ
โอ้บร้รยากาศตอนนี้เวลาถึงบ่ายสองหรือยัง
ประมาณบ่ายโมงกว่านิด
อ๋อ บ่ายโมงครึ่งครับผม โอ้โห บรรยากาศ ไปเดินไปเลย
ๆว้า
อันนี้เป็น
ว
ที่เปิดที่ระบายน้ำนะครับ
จ้ะ
นี่ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ มีคนตกปลาอยู่คนนึงอยู่พูนแกก็ยังไม่หมานอยู่ตกพร้อมกันกับบอลนี่นะครับ โยนจนเจ็บแขนคือกัน แต่บ่ได้ปลานะครับ ปลามันจะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเนาะ ปลามันขึ้นเยอะมากนะครับ
แมน
แต่บ่กินเหยื่อ
บ่กินเหยื่อ
แต่ยกยอน่ะได้อยู่
แม่นจ้ะ
โอ้โหบรรยากาศ ถ่ายรูปอยู่บ่
อยากถ่ายรูปพะหลาจังอยากมาอยู่นี่นะ
<laughs> โอ้โห บรรยากาศนะครับ
อุ้ย
อันนี้ใครอยากมาก็มาได้นะครับ ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเนาะ
จ้ะ
ก่อนเข้าอำเภอนาแกนะครับ นี่สวยมาก ยิ่งช่วงก่อนดวงอาทิตย์ตกยิ่งสวยนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นก็สวย
แม่น
กลางวันก็สวย สวยทุกยาม
สวยสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ส่วนคนบ่ชอบกับมองว่าบ่สวยแต่สำหรับสาวตาดำนี่ไปพ้อบรรยากาศแบบนี้นะสวยถูกหม่องเลย
เราเคยมานอนแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
มานอนกับไอ้แปมกับอาจารย์เติง แต่ว่าเรานอนอยู่พูนด้านหลังอ่างนะครับ ตรงนั้นก็เรามาช่วงนั้นหนาวไหม
บ่หนาวพอดีหน่อยนึง
ร้อนเนาะ ร้อนนะครับ แต่ถ้ามาหน้าฝนนี่คักปานอย่างนะครับ โอ้ยวิว ไปพร้อมหรือยัง
พร้อมจ้า
ว่าจะพาไปกระต่ายป่า
สาวตาดำมีกับข้าวได้บ่ละนี่อยากกินข้าวอยู่ตอนนี้เราจะไปกินข้าวอยู่สายก่อน
กินข้าวก่อนบ่
จ้าอุ้ยบึกตอนนี้บ่ได้ฮ้อนบ่เย็นเด้อสาวตาดำมักอากาศแบบพอดีแบบนี้เลย
มากินข้าวบ่ายด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
บรรยากาศวิวหลักล้านวันนี้
ป๊าดอยากบอกว่าผู้ใดก็บ่สามารถได้มานั่งกินข้าวชมบรรยากาศแบบนี้ง่ายๆ
บรรยากาศแบบนี้หายากเด้อตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับนี่คักปะหยัง
<laughs> เบิ่งบ่อนนั่งสาวตาดำ
อืม
<laughs> อืมแซ่บหลาย
เก้าอี้กระเปียกเอาไว้หลังรถฝนตกหนักมากนะครับ อืม วันนี้หมอกบ่ค่อยเยอะปานใดเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก เนาะอากาศบ่ค่อยร้อน
ช่วงนี้ฝนเริ่มตกบ่อยหมอกก็เริ่มเบิดจ้า
บรรยากาศดีเด้อวันนี้ ปลากระสูบขึ้นเยอะจริงๆนะครับ โอ้อยากบอกว่าอ่างนี้ปลากระสูบเยอะมาก
แม่นจ้า
แต่มันตียากมันมี มันมีแหนในผิวน้ำนะ เวลาตีไปเบ็ดมันติดแหนต้องมีเรือ พายไปพูนตรงกลางผม
โอ้ จ้า
คุณยายบอกว่า ถ้าข้าเจ้ามาตีปลากระสูบนะต้องขี่เรือเข้าไปแม่น แหนมันถึงมาเยอะ อืม ไปรีบเด้อฝนมาแล้ว อืม อยากขับรถไปด้านหลังเนาะ วิวน่าจะดีนะครับด้านหลังคุณนะ หลังอ่างวิวสวยเด้อ เพราะว่าอยู่ใกล้ภูเขานะครับ
แม่น
แต่อันนี้เราอยู่หน้าอ่าง มองไปกับสุดสายตาคือกันนะครับ อุ้ยปลาขึ้นแล้วปุ๊
เสียงปลาดิ้นกะปัวปะปัวปะคักปานหยังอ้าวเมื่อละบอกคนตกปลาอยู่หั่น
อืม อ้าวกลับแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้มีคน ร้องถามว่าได้สามตัว อืม ชิมหน่อยข้าวผัด
เป็นได
อืมครับดู จังหวะนี้กินอะไรก็แซ่บนะครับ เพราะว่าเป็นข้าวบ่ายแล้ว อืม ฝนมาอีกแล้ว
สิบ่ตกฮอดแลงพู้นบ่มื้อนี้ ตอนนี้สาวตาดำก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า ส่วนบ่าวรันนี่เพิ่นก็อิ่มตั้งโดนแล้วล่ะผู้อิ่มก่อนหมู่แล้วก็ฟ้าวไปตีปลาและย่านสาวตาดำฟ้าวไปคาเฟ่ว่าซั่น ย่านแต่บ่ทันเนาะป๊าดโตปลากำลังขึ้นไปเยอะไปเยอะฝนมาอีกแล้วเยอะพอตะกินข้าวอิ่มฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วจ้ะป๊าดสิตกเบิดมือซอดค่ำอีหลีละมื้อนี้นะ ไปไปไป เบิ่งพุ่นปีนขึ้นมาแล้วจ้า
ขอเปลี่ยนเหยื่อหน่อยนะครับ
เอาอีกแล้วบ่
ปลากำลังขึ้น
โอ้ย
แต่เหยื่อตัวนี้นะบ่หมาน ขอเวลาหน่อยสักห้านาที
ติเหยื่อเนาะแบบเหยื่อบ่หมาน
<laughs> ฝนตกก็ไม่กลัวครับผมตอนนี้นะ
เปียกหมดแล้วหั่น
โอ้ยคักปานหยังปลาขึ้นเต็มอยู่แต่บกัดเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อก่อน
จ้า เบิ่งพุ่นจักหน่อยเพิ่นกับพลาดขี้ตมอยู่ดอกพอละแลน พูนพูนพูนเปลี่ยนแล้วก็ฟ้าวไปอีกแล้วพูนโอ้ยระวังพลาดมากี้หินเด้อ
ขอแป๊บหนึ่งครับ
เบิ่ง คันคู่อ่างกะสั้นขนาด ไป เอาโตใหญ่ๆโลด ฟึบ <laughs> เห็นบ่มันบ้วนแล้วนะแม่
มันบกัดเลย
เลย ปลากระหลายอีกบัดทีนี่ ตอนนี้สาวตาดำก็ได้นั่งถ่าเพิ่นอีกแล้วล่ะจ้า เบิ่งพู้น นั่งถ่าไปนำชมวิวไปพร้อม เบิ่งปลาไปนำ ปลาในอ่างนี่หลายหลาย บ้วนบัวบะบัวบะ บ่ละนี่แกงเบ็ดลงไปหักบ่กินหมากเบ็ดจักเทื่อ จักว่าเป็นจั่งใด บ่ละนี่บอกว่าหมากเบ็ดบ่หมาน แต่บ่ฮู้ว่าหมากเบ็ดหรือว่าคนบ่หมานกว่ากัน <laughs> เบิ่งพู้น แกงไป เดี๋ยวก็เจ็บแขนอยู่ดอก ซ้ำสิแกงคะแนนดุแกง อยู่นี่คนตกปลาก็มีประมาณ สามสี่ คนนี่ล่ะพู้นฝั่งน่ะ ฝั่งน่ะก็มีเด้อ ป๊าดโธ่ ปลาพี่สังน่ะคือบ้วนแฮงแท้ล่ะ หันมาฝั่งเบื้องนี่แดดออกหมอกกำลังขึ้นเด้อจ้า นี่ มานั่งชมวิวอยู่นี่ก็จะเห็นวิวหมอกขึ้นเด้ ป๊าด สวยอีหลี โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยผู้ โอ้ย ออนซอนคักจ้า ธรรมชาติสุดๆเลย
บอหมานเลยครับ
บ่ไหวแล้วแม่นบ่
มีทุกสภาพบรรยากาศ
<laughs>
เมื่อกี้ฝนตกบัดนี้แดดออก อากาศร้อนมากตอนนี้ เหยื่อมีประมาณสิบกว่าแบบ โยนทุกแบบบอกกินบอกกัดเลย
บ่ตอดจักน้อยเลยบ่
อืมแปลกมาก ไม่รู้เขาเจ้าเอาอะไรตีผู้
บ่แม่นเขาเจ้าใส่ขี้กระเดือนบ่
เห็นเขาเจ้าได้ปลาอยู่นะ แต่บอลนี่บอกกัดบอกกินเลย
บ่เป็นหยัง
เฮ้ยงงมาก ต้องถามเจ้าถิ่น เพราะว่าอ่างนี้กะบอลนี่บ่เคยมาตีปลาเลย บ่รู้กินเหยื่ออะไรนะครับไป เดี๋ยวไปคาเฟ่เดี๋ยวคาเฟ่ปิดก่อนครับผม พุละ ประมาณตีนเขาตรงกลางสวนยางพุละ
จ้ะ
ตอนนี้หมอกกำลังขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า โห
โอ้สวย
ดูในตานี่สวยมากนะครับ ไป อันนี้คือทางไปคาเฟ่ครับผม คาเฟ่ในสวนยาง
กว่าสิได้ไปส้มบอนสวยๆนี่ก็หัวสั่นหัวค้อนบ่ได้แม่นของง่ายจ้า
เหลืออีกหนึ่งกิโล
โอ้โห
จากถนนใหญ่เข้ามาน่ะสิบกิโลนะครับ
จ้า
กระต่ายป่าคาเฟ่ ไกลนะครับ
แต่ว่าทางยากแต่ในนี่ละวางอันเฮากายอ่างมานี่ละจ้ะ
แต่คนมาเที่ยวเยอะๆนะครับ เมื่อกี้เห็นทะเบียนรถจังหวัดอุบลบุรีมานะ
ป๊าดโถ
เพราะว่ากระต่ายป่าคาเฟ่นี่ในโลกโซเชียลถือว่าเป็นคาเฟ่ อันดับต้นๆของจังหวัดนครพนมนะครับ
แม่น
แกจะเปลี่ยนมุมถ่ายรูปทุกปี ปีนี้ยังไม่ได้มาเนาะ
จ้ะ
มาล่าสุดก็คือเขาปิด <laughs> เคยมารอบนึงเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ปีที่แล้วคุณอะ
ร้านหยุดเด้อ
งานเข้าแล้วครับผม
เป็นจังไดน้อ้
โอ ยมารอบที่สองแล้วครับนี่นะ
ป้า
วันนี้ร้านหยุด แล้วกันบัดนี้
<laughs>
สองรอบแล้วที่เป็นแบบนี้ บรณีก็ดูในเพจข้าเจ้าอยู่ข้าเจ้าบอกว่าหยุดทุกวัน พุธพฤหัส
จ้ะ
แมน
โอ้ย
วันนี้วันจันทร์หยุดเฉย แล้วกันเลย
บ่เป็นหยัง
กลับรถกลับบ่ได้บัดนี้
เฮ็ดจั่งใดดีน้อ
งานเข้าเลยครับ เมื่อกี้ก็รถมอเตอร์ไซค์มา
จ้ะ
เขาก็เลี้ยวรถกลับเรียบร้อย
สรุปได้เลี้ยวรถกลับจ้าเข้ามาตั้งไกล
ว่าจะมากินกาแฟแซ่บๆบ่ได้กินกาแฟตั้งแต่เช้าพุ่นละ
<laughs> โอ้ ย จ้า
ว่าจะมาเที่ยวคาเฟ่กระต่ายป่าโอ้ยตอนนี้ง่วงนอนแล้วครับผม
<laughs> จบเลยบัดทีนี้สาวตาดำนี่เป็นจังใดเนาะ มารอบแรกนะก็ปิดร้านรอบสองนี่ก็ปิดร้าน
บ่มีวาสนาได้เที่ยวคาเฟ่กระต่ายป่า อึ๊บ ป้ายกลับบ่เป็นหยัง อึ๊บอย่าเลี้ยงอเมซอนก็ได้
โว้ว
กินยังบ่
กินหมด
อ่า เผื่อจะเข้ามาได้ก็เป็นของง่ายเด้อ เลาะตามสวนชาวบ้านเข้ามานะครับ
<laughs> บุป่าผ่าดงเบิงผุน
ทางก็แคบแคบ
ทางแคบแบบสวนทางกันบ่ได้เลยเด้อนี่ อ้าเบิ่งภูเขาลูกนี่สวยเนาะ โอ้โห
ถนนแบบนี้นะเกือบ เอ่อสามกิโลนะครับนี่นะ
จ้ะ
นี่แบบนี้นะสามกิโล ชึบ ปุ๊บ ตอนนี้เดินทางมาถึงปตทโคกสีแล้วครับ ใครหิวอเมซอนนะ โอ้ยไป ว่าจะไปกินกาแฟในป่า ได้มากินอยู่กาแฟอเมซอน <laughs> ไป สั่งเลย
สาวตาดำจะเข้าร้านเพิ่นได้อยู่บ่
เข้าเลย บอลนี่เอา เอสเปรสโซ่เย็น
เอสเปรสโซ่เย็น
อ่า มาแล้วมาแล้ว เป็นไงสั่งเป็นอยู่บ่
บ่เป็นจ้า อึ๊บ
โอ้
<laughs>
เป็นไง โอ
แซ่บ้
บริกินในรอบหลายเดือนนะครับ
แม่นจ้า
ล่าสุดประมาณ สามสี่ เดือนแล้วบอก
<laughs> บ่แม่นเป็นปีแล้วบ่จ้ะ
ตั้งแต่พาน้องไปเที่ยวเนาะ
แม่น
อยู่สวรรค์เขตนะครับ โอ้ย อืม กลมกล่อมมาก เดี๋ยวจะพาแวะดูข้าเจ้าตกปลาอยู่ที่ อ่าเป็นฝายชะลอน้ำ
อ๋อ
ลำน้ำพุง ปกติข้าเจ้าจะมาลงหน้าดินแล้วก็มาตีตีปลาเยอะมาก
จ้ะ
เดี๋ยวแวะดูก่อนเนาะ
จ้ะ
เผื่อมีโอกาสได้มาหาปลานะครับ มาถึงแล้วครับ ประตูระบายน้ำลำน้ำพุง
ว้าว
ปกติจะมีชาวบ้านมาตกปลาเต็มเลยปีที่แล้ว เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้น
โอ้โหเบิ่งประตูน้ำพุงผู้ลึกว่าใหญ่จ้า ป๊าด ฮอดแล้วจ้า เลาะเรื่อยๆมื้อนี้ ว้าว ป๊าด น้ำคือหลายแท้ล่ะมามื้อนี้นะ
หมายตกปลาเด็ดมาก
โอ้โห้
โอ ยฝั่งนู้นมี ลงหน้าดิน
จ้า
เบ็ดประมาณห้าหกคัน
โอ้
ฝั่งนี้ก็มี
ไปไหม
ลงไปดูบ่
ไปตีปลาน้ำเพลินนั้น <laughs>
<laughs> เขาลงหน้าดินเนี่ยนี่นะ
พูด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 
ลงตะกร้อหน้าดินปลาบนนะบ่
ปลา
ปลานี่ครับผมอันนี้เป็นประตูระบายน้ำพุง อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ
จ้า
ส่วนอ่างเก็บน้ำเราไปแล้วเนาะ วันที่เราไป ไปเอาต้นกล้วยกับพี่ภูพี่วอนน่ะ อันนั้นคืออ่างน้ำพุงเขื่อนน้ำพุง
ฮะ มาจากหันบ่
แมน
อ๋อ
อันนั้นคือเขื่อนน้ำพุงนะครับก็จะไหลผ่านหุบเขา ลงมาอำเภอเต่างอย
โอ
แล้วก็จะผ่านอำเภอโคกศรี
้
แล้วก็จะลงหนองหาน
จ้า
แล้วก็จะลงน้ำก่ำแล้วก็ลงน้ำโขง
โอ้
แมนยาวมาก
คือหลายทางไปแท้ล่ะ
<laughs> อันนี้เขาเพิ่งทำเสร็จปีที่แล้วนะครับนี่นะ ก่อนหน้านั้นก็ไม่มีประตูระบายน้ำนะครับ
จ้า
น้ำก็จะแห้งตลอด โอ้คักเลยนะครับ นี่ ชาวบ้านมาลงหน้าดินประจำนะครับ
ป๊าดเบิ่งผู้
วันก่อนเราผ่านมาเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับมีอยู่ประมาณ เอ่อสิบคนเนาะ
แม่นจ้ะ
ประมาณสิบจุดนะครับ วันนี้ไม่รู้เขาเจ้าหมานปลาหรือเปล่านะครับพูดด้านล่างพุ่นนะหมานอยู่บ่
หมานอยู่บ่ <laughs> อ๋อได้ปลาน้อยเพิ่นว่า
ได้ปลาหัวแข็งอยู่บ่ อ๋อปลาหัวแข็งบ่มี
จ้ะ
อ๋อ
ปลาหยังก็
ปลาปลาขาวปลาปาก
ปลา ปลายากลาง
วันนี้ก็ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมไปส่งของฝนตกหนักมากก็เลยพากันฟิวไปจนถึงอำเภอนาแกไปมาคาเฟ่ปิดได้กลับมากินอเมซอนอยู่ที่อำเภอโคกศรี <laughs> วันนี้เลาะสุดๆนะครับ ก็ไปหาเลาะจุดที่บ่เคยไปเนาะ
จ้ะ
ก็ได้ผ่อนคลายนิดนึงนะครับ อืมหมดแล้ว
ปลาแซ่บบ่
นัวอยู่บ่ได้กินนานแล้ว
โอ้ยนัวอยู่สตรามเห็นเพิ่นใส่แป้งนัวอยู่เด้ล่ะ
อืม แซ่บอยู่ วันหน้าจะพามาตกหน้าดินนะครับเพราะว่า บอลนี่มีเบ็ดเป็นที่เรียบร้อย มาอยู่บ่
มาจ้ะ
โอ้ย หาเปมาผูกนอนเลยนะครับ
สตรามน่ะบ่ได้ขาดเด้บ่แล้วนี่อยากไปใจก็ไปนำหลังเพิ่นต่อยลอยต่อยลอย
ถ้ามาลงหน้าดินเนี่ยต้องมาแต่เช้าแล้วก็กลับค่ำ
จ้ะ
ต้องผูกเปนอนอย่างเดียวพักผ่อนอย่างเดียวนะครับ ไปกลับบ้านครับผม แวะมาดูหมายเด็ด เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้า เจอบอลนี่แน่นอนนะครับ
ว้าว
ตกปลาหน้าดิน
จ้ะ
นี่
อึ๊บ
ด้านบนจะมีอยู่ประมาณสองสามคนนะครับ เขาลงหน้าดินคือการด้านบนนู้นนะครับ เมื่อกี้ครับผม คุณลุงตกปลาแกบอกว่า มีหมายปลาชะโดอยู่เด้อแถวๆนี้นะ
ว้าว
บรินี้ก็เลยถามว่าอยู่พิกัดไหนนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้กำลังเข้าไปดู บรินี้ก็ไม่รู้มาก่อนว่า ตรงนี้มีที่ตกปลาชะโดด้วย เดี๋ยวเข้าดูก่อนว่าเด็ดแค่ไหน รอบหน้าโดนบรินี้แน่นอน
พูน
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
โอ้
แกบอกว่าปลาชะโดเยอะมาก ถ้าชอบตกปลาชะโดน่ะไปเลยแกบอก
ว้าว
แมน เพราะว่าคนที่ตกปลาก็จะเป็น สายใครสายเราเด้อ บางคนก็ชอบตีปลากระสูบ บางคนก็ชอบแบบชิล ชิลก็คือตกหน้าดิน
จ้ะ
บางคนก็ชอบแบบตีปลาใหญ่ปลาชะโดนะ บรินี้นะไปได้ทุกสายนะครับ เดี๋ยวดูก่อนทำเลเหมาะหรือเปล่า โอ้ยคักปันอย่างเด้อนี่ โอ้เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ โอ้เขาเจ้ามาใส่ตะข่ายดักปลาตัวนี้ เลี้ยวขวานิดนึง โอ้โห
ป๊าด
ไม่คิดว่าจะมีหนองน้ำใหญ่ขนาดนี้ครับผม
โอ้โห เบิ่งผุน
โอ้ยคักปันอย่างเนาะ ลงมาเลย
ว้าว
โห
ตกคุณลุงคือบอกหมายดีแท้ล่ะ
เกบอกว่าปลาชะโดเยอะเกบอก พุ่นนะข้าเจ้าตีปลาอยู่ผม
ข้าเจ้าขึ้นเรือเขาไปตีปลา
โอ้โห อยากมีเรือด้วยเนาะ เช่าได้อยู่บ่นี่
เช่าได้เอาเลยฟรี
<laughs> ปลา ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าอำเภอโคกศรีมีหนองน้ำใหญ่ขนาดนี้นะครับ
โอ้
โอ้โหบรรยากาศดีด้วย
แม่นจ้ะ
ปลาช่อนน่าจะเยอะ
แม่น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โห หมายเด็ดมากๆนะครับ
พุ่นพุ่น
มีปลาอยู่บ่
ปลาหลาย
ปลาอะไรเนาะ มีปลากระสูบอยู่บ่ มาคันไม้คันมือเลยครับตอนนี้นะ
ไปเลยไปเลย
<laughs> วันนี้ก็เลาะตีปลาทั้งวันแล้วล่ะยังบ่หมานอยู่นะครับผมโอ้ยไม่รู้ปลาอยู่ไหนนะครับ
บ่หมานก็บ่เป็นหยังดอกจ้าคันมักละเฮ็ดโลดหมานบ่หมานก็ไปเฮ็ดโลด
โอ้ มาดูนี่ อะไรมี
ป๊าด
ต้นขี้เหล็กครับผม
ขี้เหล็กกินอยู่บ่นี่เหรอ
โอ้โห
คือมางามแต่ละบ้านอันนี้บ่เก็บเลยบ่
น่าจะกินได้อยู่นะ เป็นขี้เหล็กขาวเนาะ
จ้า
เอาเลย
เอาเลยเนาะ
วันนี้อยากกินแกงขี้เหล็กอยู่
พูด
เอ้ย
โอ้ยเอาไปไปตกปลาสตรันสิเก็บผักขี้เหล็กถ่า
คักปันอย่าง เดี๋ยววันหน้าวันหน้าวันหน้าเอาจริง มาลงทุนตกปลาชะโด
จ้า
เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปดู YouTube ก่อนว่าเขาใส่เหยื่อยังไงนะครับ
ป๊าด
เพิ่งเข้าวงการครับผม อย่าเพิ่งว่าบรณีเด้อตกปลาบ่มานนะบรณีเพิ่งจะเข้าวงการเอ่อไม่กี่เดือนนี้ล่ะ
จ้า
เพิ่งจะดาวเบ็ดใหม่ ไปรอบไหนไม่ได้ก็ เอ่ออย่าเพิ่งว่าบรณีนะครับผม มือใหม่หัดตกปลา
พี่พี่ เอฟ ซี ฮู้บอสาวตาดำเป็นคนนั่นตอบคอมเมนต์อ่านอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปเว้าสู่บอลนี่พังว่ามีพี่ เอฟ ซี เว้าให้เด้อว่าตกปลาบ่หมานบอลนี่น้อยใจว่าสัน
ตอนไปตกปลาบอลนี่ว่าจะบ่ถ่ายให้ดูแล้วล่ะครับผม เพราะว่ายังบ่ค่อยหมาน
จ้า
หมานพุทธลาค่อยถ่ายให้ดู
จ้า
ไปเก็บเลย ให้เดี๋ยวออกมืออื่นเช้าเด้อ
จ้า
โอเคคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเอ่อเปลี่ยนบรรยากาศกันแล้วกันเนาะวันนี้เราก็ แพ็คของส่งลูกค้า
แม่
ก็จนบ่ายนะครับผมไปไหนบ่ได้เลยก็เลยขับรถกินลมชมวิวพักผ่อนนี่แหละ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
จ้า
ล่าปลาชะโดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สบายดีจ้า